วันนี้นะครับน้องแบงค์จะพามาชมนะครับ การเลี้ยงบอนสียังไงให้ใบใหญ่ยักษ์นะครับท่านผู้ชมนะครับ เป็นการเลี้ยงบอนสีที่แบบ ไซส์แม่พันธุ์นะครับท่านผู้ชมเดี๋ยววันนี้น้องแบงค์นะครับ จะพาท่านผู้ชมนะครับ ไปดูนะครับบอนสีนะครับ ที่เลี้ยงได้ใบใหญ่โตนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวไปชมกันเลยนะครับ ครับแล้วก็วันนี้นะครับก็อยู่กับบอนสีนะครับที่ เลี้ยงนะครับในตู้นะครับใหญ่ ๆ แบบนี้นะครับ โดยนะครับ ตู้ใหญ่ ๆ แบบนี้นะครับ จะเป็นไซส์ที่เก็บแม่พันธุ์นะครับ นี่ไซส์เก็บแม่พันธุ์นะครับท่านผู้ชม แต่วันนี้นะครับน้องแบงค์เนี่ยจะพาไปชมนะครับ ว่า บอนสีนะครับ จะเป็นยังไงบ้างนะครับ เมื่ออยู่ในตู้ใหญ่ ๆ แบบนี้ท่านผู้ชมนะครับ เดี๋ยวน้องแบงค์เปิดไปชมดีกว่านะครับ นี่ครับ โอ้โห นี่นะครับ เดี๋ยววันนี้จะเปิดให้ท่านผู้ชมดูนะครับ แล้วก็ แลกเปลี่ยนความรู้กันนะครับ ว่ามีต้นอะไรบ้างนะครับท่านผู้ชมนะครับ เหตุผลที่เลี้ยงไว้ในตู้นะครับท่านผู้ชม ข้อดีก็คือแบบหน้าหนาวนะท่านผู้ชมนะครับ น้องก็จะไม่ละใบนะครับ อยู่ในตู้น้องก็จะมีใบสวยๆนะครับ แบบนี้ตลอดเวลาเลยนะครับท่านผู้ชมนะครับ เดี๋ยวน้องแบงค์จะพาลงนะครับ ลงเข้าไปในตู้นะครับว่า แล้วก็ไปดูบอนใกล้ๆกันดีกว่านะครับ ท่านผู้ชม น้องแบงค์ลงไปในตู้ไหม ท่านผู้ชม โอ้โห ชึบ คนลงไปได้เลยนะท่านผู้ชมนะครับ ค่อยลงไปนะครับ นี่น้องแบงค์จะพามาชมบอนสีใกล้ชิดนะครับ ตอนนี้นะครับอยู่ในตู้นะครับ ตู้ บอนสีขนาดใหญ่นะครับท่านผู้ชมนะครับ มาชมต้นนี้กันก่อนนะครับ นี่ ต้นนี้น้องชื่อว่าบรางพีนะครับท่านผู้ชมนะครับ นี่ครับโอ้โหเป็นฟอร์มกอนะครับ สวยมากนะครับต้นนี้หนุมานเข้าเฝ้านะท่านผู้ชมนะครับ ใบใหญ่มากนะครับ ต้นนี้นะครับน้องแมงชอบมากๆเลยนะครับ น้องชื่อว่านพเกล้านะครับท่านผู้ชมนะครับ นพเกล้า ลักษณะของน้องก็คือแบบมีสีนะครับ จะมีสีเทานะครับ สีเหลืองนะครับ สีแดง สีเขียวนะครับ มีหลายสีมากๆเลยนะครับ ต้นนู้นโอ้โหสวยๆนะครับ ชื่อว่าม่านนางพิมพ์เดี๋ยวน้องแบงค์ไปดูใกล้ๆดีกว่าครับ นี่นะครับท่านผู้ชมม่านนางพิมพ์จะเป็นแบบนี้นะครับหรืออีกชื่อน้องจะชื่อว่าไก่ชวนประคองนะครับลักษณะใบเนี่ย นี่ครับ จะเป็นสีชมพูแบบนี้สวยมากนะครับท่านผู้ชมนะครับ โอ้ใบบานนะครับกระดูกใบจะเป็นสีแดงเข้มนะท่านผู้ชมนะครับ นี่ไก่ แล้วก็ต้นนี้นะครับจะเป็นลูกไม้นะท่านผู้ชมสวยมากนะครับ ใหญ่เต็มตู้เลยนะครับ เดี๋ยวไปดูฝั่งนู้นกันบ้างดีกว่า นี่นะครับก็ เป็นบอนสีในตู้ของน้องแบงค์นะครับท่านผู้ชมส่วนมันเนี่ยตอนแรกเนี่ยจะเลี้ยงไว้นานมากนะครับเกือบประมาณ2 ปีได้นะครับ ตั้งแต่เริ่มเล่นบอนสีนะครับ อันนี้เป็นไก่ทองประเสริฐนะครับใบด่างใบ แบบนี้นะครับสวยๆป้ายๆแบบนี้นะท่านผู้ชมนะครับไก่ทองประเสริฐนะครับ ต้นนี้น้องแม็กซ์บอกไปแล้วเนาะชื่อว่าบางพีนะครับ สวยมากนะ ต้นนี้มัคควานนะครับท่านผู้ชม ต้นนี้น่าจะเป็นหนุมานพระพานะท่านผู้ชมหนุมานพระพาอมพระพานะครับ และน้องแบงค์จะนำเสนอนะครับ บอนสีที่น้องแบงค์ยังไม่ได้ผ่าหัวนะครับแต่สวยมากๆเลยนะครับท่านผู้ชม ให้ท่านผู้ชมทายนะครับ ว่าชื่ออะไรเอ่ยติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกต้นนี้นะครับชื่อว่าพระรามนะครับท่านผู้ชมนะครับอยู่ในตับรามเกียรติ์นะครับสวยมากท่านผู้ชมดูครับใบน้องจะยาวแบบนี้ดู กระดูกตรงกลางนะครับบางกลางใบนะครับ จะเป็นสีแดงเข้มนะครับ ลักษณะจุดนะครับตรงนี้จะเป็นสี ขาวนะท่านผู้ชมนะครับ แตกต่างจากกุมภกันนะท่านผู้ชมนะครับ นี่ไม่มีหูใต้ใบนะครับท่านผู้ชมนะครับแตกต่างจากกุมภกันชัดเจนเห็นไหมท่านผู้ชมนะครับ นี่ พระรามนะครับสวยมากนะครับแต่น้องแบงค์ยังไม่ได้ผ่าเลยนะครับเก็บความสวยของน้องไว้ดูนะครับท่านผู้ชม เพราะว่าถ้าผ่านะครับก็จะเป็นแบบนู้นนะครับท่านผู้ชมนะครับหนุมานหักดาบน้องแบงค์นะก็คือ อ่อนไปเลยจริงๆต้องมีไม้ค้ำนะครับท่านผู้ชมนะครับถ้าผ่าเสร็จนะ ต้นนี้นะครับก็สวยไม่แพ้กันนะครับท่านผู้ชมนะครับขาวๆเปรอะๆแบบนี้นะครับน้องชื่อว่านางวารีนะครับท่านผู้ชมนะครับ เต็มกอเลยท่านผู้ชมนะครับนางวารีก็สวยเหมือนกันนะ ถ้าเลี้ยงแดดจะเป็นสีชมพูนะครับ ประทานโทษนะท่านผู้ชมนะครับต้นนี้ใหญ่เกือบเต็มตู้แล้วนะครับ สวยมากๆนะครับท่านผู้ชมโห ใหญ่มากนะท่านผู้ชมนะครับต้นนี้นะ ชื่อว่าผีเสื้อสมุทรนะครับท่านผู้ชมมีลูกๆแบ่งปันอยู่นะผีเสื้อสมุทรลูกๆแค่แบ่งปันอยู่ที่100นะครับต้นละ100 บาทนะครับ อันนี้ผีเสื้อสมุทรนะ นี่ครับ ให้ดูความสวยของน้องนะ เดี๋ยวน้องแบงค์จะซูม เดี๋ยวน้องแบงค์จะนี่ก่อนโฟกัสก่อนโอ้นี่ครับผีเสื้อสมุทรนะ เดี๋ยวน้องแบงค์เห็นแวบๆนะครับ มีอะไรเอ่ยนี่ครับ นางวิชุดานะครับ จะเป็นแบบนี้นะ สวยมากนะครับ ต้นแม่นะครับ เป็นกอใหญ่ๆแบบนู้นนะครับ เป็นบอนเก่าโบราณนะท่านผู้ชม ต้นนี้ดาบขุนแผนนะนี่ครับ ใครชอบนะครับ ใครเข้ามาแล้วก็ฝากดูคลิปน้องแบงค์ให้จบด้วยนะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ช่องของน้องแบงค์ด้วยนะครับ วันนี้ก็ขอตัวไปก่อนนะครับ ลาไปกับภาพบอนสีสวยๆนะครับ นี่ครับ สวัสดีครับ